ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันในข้อนี้เป็นข้อที่ เก้า นะครับ ข้อที่ เก้า ข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเช็ค concept นะครับ เป็นช่วงเช็ค concept บางคนว่าโจทย์จะออกจริงๆอย่างนี้เหรอ ไม่นะ เป็นการเช็ค concept concept ต้องแน่นก่อนนะครับ เราถึงจะไปต่อกันได้ ทุกท่านจ๋า position ครับของ particle เป็น s สอง t ยกกำลังสองลบ แปด t บวก หก t มีหน่วยเป็น second determine ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดไอ้วัตถุตัวนี้ครับ เกิดไอ้วัตถุตัวนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วครับ velocity particle มีความเร็วเป็นศูนย์ turn นะครับ turn turn โอเค และก็ total distance เวลาเคลื่อนที่เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้า t มีค่าเท่ากับ สาม วินาทีครับทุกท่านครับ โจทย์ต้องการถามหาการเคลื่อนที่ครับ โจทย์ต้องการถามหาการเคลื่อนที่ ว่าการเคลื่อนที่ทั้งหมดนี้ total distance มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคล่ะครับ โอเค น่าจะสบายสบายนะครับ สบายสบาย ผมไปกันต่อครับ ไปกันต่อว่า S มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เราต้องไปรู้จักก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดสมการออกมาไล่หาตัวที่สำคัญอย่างนี้ครับ ตัวแขกที่สำคัญของเรานี้คือตัว distance อย่างนี้นะครับ เราต้องไปเช็คกันก่อนให้ดีว่า ท้ายที่สุดแล้วมันมีความเร็วในการวกกลับหรือไม่นะครับ เอาละความเร็วในการวกกลับหรือไม่ จุดนี้เป็นจุดศูนย์ศูนย์ครับ จุดศูนย์ศูนย์ ทุกท่านครับ ไปเริ่มกันดีกว่าครับ ไปเริ่มกันดีกว่า ผมบอกว่าผมต้องไปพิจารณาจุดวกกลับนะครับ ก็บอกว่าจุดวกกลับคือจุดที่ v มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ จุดที่ v จุดที่ความเร็วมีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ คือวินาทีเท่ากับเท่าไหร่ จะได้เช็คนะครับว่ามันเป็นอย่างไร เราก็เรามี s มีค่าเท่ากับ สองที ยกกำลังสองลบ แปดที บวก หก การหาจุดวกกลับของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง คือต้องไปดูว่า v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อยากมีสมการ s อยากหา v เลยกลายเป็น ds by dt ออกมาทุกท่านจ๋าเป็น สี่ที ลบ แปด ครับ สี่ที ลบ แปด แบบนี้เลยรู้เลยจากว่า t มีค่าเท่ากันกับสองเนี่ย t มีค่าเท่ากันกับ สอง คือจุดวกกลับแน่ๆ จุดวกกลับแน่ๆ ดังนั้นสมการที่เราจะหาครับ สมการที่เราจะหาคือ t นะครับ t มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ และก็ t มีค่าเท่ากันกับ สอง โจทย์ต้องการคือตอน t มีค่าเท่ากันกับ สาม ลองแทนค่าดูครับ อยากรู้ว่า s เป็นเท่าไหร่ ลองแทนค่าดู ผมก็ขออนุญาตครับ แทนค่าออกมา s มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ เลยออกมากลายเป็นครับ แทนค่า s เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ นะครับ s เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ออกมาเลยกลายเป็นสองคูณศูนย์ครับสองคูณศูนย์ยกกำลังสองลบแปดครับ ลบแปดคูณศูนย์บวกหกออกมาเป็น หก เมตรนะครับ ออกมาเป็น หก เมตร t มีค่าเท่ากันกับสองครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ t มีค่าเท่ากันกับสองให้ฝั่งขวามือเป็นบวกเนาะ t มีค่าเท่ากันกับสองคิดออกมาเลยกลายเป็นสองคูณสองยกกำลังสองลบแปดนะครับลบแปดคูณสองบวกหกคิดออกมาและได้ออกมาเป็นลบสองเมตรและนะครับและ และครับผม และได้ออกมาอีกครับว่าทุกท่านจ๋าได้ออกมาอีกว่า s มีค่าเท่ากับ t นะครับ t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  s เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับสามนี้นะครับ t มีค่าเท่ากันกับสามมีค่าเท่ากับสองคูณสามยกกำลังสองลบแปดคูณสามบวกหกคำตอบออกมามีค่าเท่ากับศูนย์เมตรครับมีค่าเท่ากับศูนย์เมตร ไปพิจารณากันครับว่าวัสดุนั้นมีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับ t มีค่าเท่ากันกับศูนย์วัสดุตัวนี้มี s มีค่าเท่ากันกับหกเมตร เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับสองวัสดุตัวนี้มีค่าเท่ากันกับให้ตัวนี้นะครับอ่าผมเปลี่ยนแกนตัวนี้หน่อยละกันศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ะหกนะครับหกเมตร เมื่อเวลาเท่ากันกับสองวัสดุอยู่ตรงนี้ครับ particle ของเราอยู่ตรงนี้คือตัวลบสอง หลังจากนั้นครับหลังจากนั้นก็แสดงว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของเขาเขาเริ่มเคลื่อนที่จากหกเมตรครับตำแหน่งจากหกไปถึงลบสองที่เวลา t เท่ากับสอง และก็ย้อนกลับมาเป็นศูนย์ครับตรงนี้คือ t มีค่าเท่ากันกับสาม แสดงว่าผ่านการเคลื่อนที่ทั้งหมดมันคือหกครับบวกกันกับสองโค้งกลับมาอีกสอง แสดงว่าครับ s มีค่าเท่ากันกับครับ s total travel ในการ distance ของการ travel s มีค่าเท่ากันกับครับสิบเมตรนะครับอันนี้สำคัญนะครับ s มีค่าเท่ากันกับสิบเมตรถ้าเป็นแนวเส้นตรงอย่างนี้ การเขียนตำแหน่งดูก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ t มีค่าเท่ากันกับศูนย์ t มีค่าเท่ากันกับสองและตรงนี้ t มีค่าเท่ากันกับสามเนาะนะครับจะได้เขียนทิศทางการเคลื่อนที่อย่าลืมนะครับว่าไอ้จุดวกกลับนี่คือจุดที่ v มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ v มีค่าเท่ากันกับศูนย์เอ๊ะทำไมตัวหนังสือผมขี้เหร่จังเลยนะครับ v มีค่าเท่ากันกับศูนย์คือจุดวกกลับเนาะเพราะฉะนั้นการหาจุดวกกลับนี้สำคัญมากนะครับสำหรับการหาไอ้ตัวรูปแบบที่เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นตัววกกลับนะครับอ่า เนาะโอเคนะครับสบายๆนะสบายๆสำหรับข้อนี้ครับไปดูกันในข้อที่สิบดีกว่าครับเดี๋ยวตรงไหนตรงไหนไม่เคลียร์นะครับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะจะมีปัญหาเรื่องการหาเส้นทางในการเคลื่อนที่นะครับถ้าตรงไหนไม่เคลียร์เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ในเพจได้เลยนะครับผม สบายๆครับสบายๆถึงเพจจะเงียบๆหน่อยแต่ผมก็ เช็คเช็คตลอดนะครับเพราะมันแจ้งเตือนนะครับเพราะมันแจ้งเตือนโอเคเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับถ้าเกิดตัวไหนแล้วก็ถ้าเกิดอยากฝึกมือไปเรื่อยๆก็เรามีโจทย์ให้ดูเรื่อยๆนะครับแต่จุดนี้เป็นจุดที่ผมอยากให้ระมัดระวังนะครับอ่าจุดในการหาเส้นทางการเคลื่อนที่สำหรับข้อที่เก้านะครับไปดูข้อต่อไปอีกครับเป็น concept ที่สำคัญเหมือนกันสำหรับข้อที่สิบนะครับไปดู วี ดี วี เท่ากับ เอ ดี เอส กันบ้างนะครับลืมแล้วหรือยังความสัมพันธ์นี้นะครับแล้วไปเจอกันในข้อที่สิบครับสวัสดีครับ